ลูกอะไรเอ่ย มะตูมนะคะ Baelfruit from Thailand มาผ่ากันพี่น้อง ผลไม้เป็นยา ยาเป็นผลไม้ ตั้งหลักกันนะ ยังไงดี ปกติใช้สากจ้ะ เอายอ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มาดูกันพี่น้อง เอาเปิด เปิด เปิด โอ้ย มาเปิดช้าแท้ ห่วย โอ้ย ลีลาเนี่ย ให้ข่อยลีลาเนี่ย อยู่ผู้เดียวก็ให้ลีลาเนี่ย โอ้ย ดู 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 It is like a herb นะ like a medicine fruit. Look, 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 look. นะ อือฮึ มากินมะตูมระลึกอดีตกันพี่น้อง กรุงเทพฯ มันขายทุกอย่างเลย ถ้ามันนอกมีหลายๆ เนี่ย เราก็จะเลือกกินเนาะ เราก็จะมากินตรงเม็ดเด้ เราจะกินตรงเนื้อมัน จริงๆ ไอ้พวกยางนี่มีประโยชน์มาก แต่ว่าเราเลือกกินไง มีหลายเนาะ เก็บมาเป็นกุถังกุถังมาเลย แล้วก็เอาไปทุบกับต้นไม้เนาะ ทุบกับต้นไม้แตกก็กินกัน จะเอาไม้แงะ เอาอะไรแงะไม่รู้ ช้อนเชิญเนาะ มันเป็นยารสชาติเหรอ The taste like a some sweet and aroma like a herb เนาะ Like a herb <laughs> มันคล้ายๆ สมุนไพรอ่ะ It have a Chemical like can be medicine. มะตูมเนี่ยนะ มะตูมสุกหรือยอดมะตูมเนี่ย เป็นน้ำมะตูมอ่ะฮะ น้ำมะตูมเรานิยม ทำไปถวายพระเรียกว่าน้ำปานะเนาะ ทำเป็นเครื่องดื่มไปถวายพระ เพราะว่า ไม่ได้ยินมาว่านะเราไม่รู้จริงๆได้ยินมาว่า สรรพคุณของมันเนี่ยลดความกำหนัดเพราะว่าพระเนี่ยท่าน ต้อง ลดความกำหนัดเนาะแต่มาคึกเหมือนอัน ตุ้มเบาทำหน่อยบ่ได้เด้พระท่านก็อยู่ในศีลในธรรมเนาะ บางทีฮอร์โมนร่างกายมันก็ปั่นป่วนเนาะ มันก็ต้องมีตัวช่วย ญาติโยมก็ไม่ได้รู้หรอกจริงๆอ่ะจริงๆไม่ได้รู้หรอก แล้วก็ทำน้ำนั่นนู่นนี่ไปถวายพระ แต่ทำไมเราเห็นน้ำมะตูมบ่อยอ่ะ ก็เพราะอันนี้แหละ แต่โบราณกาลมาเขาก็บอกว่ามันช่วยลดความกำหนัดเนาะแล้วก็ลั่นทมหรือว่าลีลาวดีก็เหมือนกัน เขานิยมปลูกไว้ในวัด แบบปลูกรอบกุฏิเลยอ่ะ <laughs> กลิ่นมันช่วยลดความกำหนัด ถ้าสันอย่าไปหาดมเด้อชาวบ้านชาวเมียงก็ได้ <laughs> เดี๋ยวสิร้างลากันเนี่ย <laughs> เนาะ แต่นิดหน่อยแม่บอกว่า กินมะตูม กินมะตูมขี้งามมะขามขี้ง่ายตะคร้อขี้ยากเจ็บ ตักแทบตายพะนะว่าไป ก็กินไป เจอก็ซื้อมากินได้พี่น้อง ถ้ามันดิบเราก็มาขูดเอาผิวมันออกนี่ขูดเอาผิวมันเอามีดขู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 ดออกไว้ต้ม ต้มทั้งลูกเลย ต้มกินน้ำมัน มันมีสรรพคุณอย่างอื่นด้วยจ้ะต้มกินน้ำมันปุ๊บที่นี่ แล้วก็ทุบกินเนื้อข้างในได้ด้วยจ้ะถ้ามะตูมดิบมะตูมอะไรเงี้ย ถ้ามะตูมสุกนี่ก็กินเนื้อสุกได้เลย ยอดมะตูมก็จิ้ม น้ำพริกจิ้มลาบจิ้มอะไรนี่ลาบปลาดุกอะไรพวกเนี้ยอร่อยมากๆเลยนะยอดมันนะ บางคนก็นิยมเอามาปลูกเนาะให้มันมีอะไรชื่อเสียงโด่งดัง อือฮึ มะตูมนี่สำคัญนะหัวไร่ปลายนาต้องมีต้นมะตูมเพราะว่าเราต้องใช้หนามมัน หนามตะครบหนามมะเอ้ยใช่ไหมวะ สับสนเปล่าเนี่ย น้ำมะตูมนี่ก็น่าจะยาวอยู่เนาะหนามตะครบ ต้นตะครบนี่เราต้องมีตะครบป่าน่ะ ต้นตะครบต้นมะตูมต้องมีนะเพราะเราต้องใช้หนามมันในการบ่งอันนั้นอันนี้ตำตีนได้ไปนิดหน่อยเดินตีนเปล่าเนาะ เสียนนั่นเสียนนี่ตำตีนตลอดแหละต้องนั่งบงกันว่างๆก็นั่งหงายฝ่าเท้ามาแงะหาว่ามันมี อะไร เสียนตำคาอยู่ไหมตรงไหนมา ยาวยาวยาวโอ้ยคุยกันแค่นี้ก่อนพี่น้อง <laughs> เจอกันคลิปหน้า บอกครบยังนี่ Thanks so much my friend เอามาปลูกไว้ที่บ้านเขาบอกว่ามันจะทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังแม่นบ่ตู้มเลยโอ้โหมาไหวเลย <laughs> ไรดาก็ไม่ได้ถืออะไรปานนั้นดอกปลูกก็ไปเก็บยอดกินนี่ก็ดีแล้วพี่น้องมันทั้งขับลมทั้งอะไรเนี่ย ดีมากๆโดยเฉพาะผู้สูงวัย ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมเจอกันคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวเอามาผ่าดูอีก จังหวะหน้ามะตูมมาเนี่ยมันก็จะได้มะตูมมาผ่าดูได้พี่น้อง ยางมันนี่ก็เอาไปแปะกระดาษทำว่าวเนาะ กำเนี่ย for paper to yeah good for นั่นแหละนั่นนึกบ่ออก <laughs> เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.